กาชาใช่ปะตึก
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท แก๊ส ท็อปอัพ อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยโอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับโยผม Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดกุญแจห้องล้านในซีซั่นสิบกันครับทุกคนตอนนี้กุญแจห้องล้านไม่ใช่แปดแสนแล้วนะครับเป็นกุญแจดอกละล้านแล้วทุกคนแม่งไม่รู้ใครว่ามาตั้งขายเป็นล้านเนี่ยเมื่อก่อนแปดแสนเจ็ดแสนอยู่ทุกคนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกันใน map พื้นที่ไร่นะทุกคนนะเราจะไปเปิดกุญแจแปดแสนกันว่า rate drop ในซีซั่นสิบเนี่ยมันจะดีกันหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ let's go ไปเลย เดี๋ยวมาเปิดแปดแสนหน่อย
จัดไปพี่
ไอ้มันเซฟออกดีไหมอ่ะ
เออเห็นเขาได้ซีดีกันจัง ไม่รู้คนอื่นได้ซีดีกูได้อะไรไม่รู้ได้ดีวีดีอะไรแบบนั้นนะ
อ๋อเด็กปวด
เฮ้ยแน็กเร็วแนวหน้าต้องการตัวรีบๆประจำการด่วน โอ้มีจริงด้วยแน็กเอ้ยเฮ้ยแกม
ชื่อในกล่อง
หลังพวกหมาเหมือนไหนเลยพี่มิกเกือบเชื่อ
โอเค
Watch this location.
ผมกันด้วย ดอกแรก ของแดง สวย เฮ้ย
เสียงกาชาใช่ปะตึก
คอยดูก็ดู เฮ้ย โอ้ยแปดแสนดอกแรกก็มาดีเลยว่ะเออมันต้องอย่างนี้ดิวะ บอสตายแล้วนะ
ไปจะต้อง
อะไร คนวิ่งมา อ๋อแกม อุ้ยดอกแรกก็มาดีเลยว่ะแน็ก บอสมีการฟ้าปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ้านแขงมันเปลี่ยนมาเพิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
ไปมา
ใต้ดินไปตัวหนึ่ง อยู่บ้านเรา
ก็ไปตัวหนึ่งสองตัว ดู
โอ้ยเหี้ยเซตใหญ่
อืมระเบิดโคตรแม่นเลยพี่
บ้านตรงนี้ก็มี
ระเบิดเยอะจัด
โอ้ โอ้ย สวนอย่างไวเลย
อืมสวนเตียงเว้ย
ของแดงชิ้นแรกครับ ดอกแรกมาดีครับ คนดูหัวใจส้มครับผม โอ้เกิดไกลแล้ว what the fuck เฮ้ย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  ถังแดงมา โอ้โหลำโพง เห็นขึ้นสี่ช่องสองอัน หัวจะปวด
มันจะมาไล่คังเขนว่ากลางใช่ป่ะพี่
เฮ้ย เฮ้ยคน ไอ้เหี้ยมี อาร์ พี จี คามือเลย
ผมอยู่กลาง
เกือบไปแล้ว
ตายแล้วปะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่เห็น
อะไรอ่ะยูซี่
อะไร
แม็กห้าสิบ โอ้ยูซี่กระสุนสามด้วย ผู้เล่นใหม่ โอ้ยบอทมาเต็มเลย ผมกัน หรือว่าบอทเปิดแบบ
บอก
ผมกันพี่หน่อยนะ มาครับดอกที่สองครับคนดู
เรื่องคอกม้า คอกม้ามี ใช่เปิดเทปเหรอ
อืมพี่เปิดเซฟอยู่นะ โอ้ดอกที่สองเกลือ เรือยอชต์สองลำไม่ตั้งให้อยู่
ไอ้มันบวกกันอยู่ไอ้ผลผลิตอะพี่ นัวเลย
บวกกันอยู่จุดซื้อขายใช่ไหม
ไอ้
Watch this location.
ใช่ใช่
เนี่ยเราไปดักตรงเนี้ย งั้นไปว่าคอกม้าก็บอท เอ ไอ
ไปไป ใช่บอท
ไป
เอ ไอ มันเยอะจังวะ
เออ กดแล้วนะ
เราต้องแท็กบอร์ดเราได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยปรับใหม่เยอะจัด
ดอกที่สองก็
ไม่เข้าใจมันเอาบอท เอ ไอ เข้ามาทำไม
เกลือนะครับ เมียงประเมียงประ
บอร์ดยิงโคตรเจ็บเลย
อืม
ยิงก่อรถโคตรดีอ่ะบอร์ดเขียวอ่ะ เอาก่อหกมาที่ไรรถโคตรเร็ว
ไม่ชอบตรงที่เจมมันใส่ไอ้บอท เอ ไอ เข้ามาใส่มาทำเพื่อ
เฮ้ยไหน
เฮ้ย เอ็ม เค ใคร โอ๊ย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 
เออ
Watch this location.
โอ๊ยโอ๊ย เต็มหน้ากูเลยแม่ง
น็อกหนึ่งไหนน็อกหนึ่งไหนน็อกหนึ่ง
ไหน
เก็บไหนก่อนเก็บไหนก่อน
อยู่ใกล้ผมจัดเลย
โอ้ยเหี้ย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
Watch this location.
ไอตัวกล่องบ้าง
ดึงไหนอยู่พี่ดึงไหนอยู่
ยิงเล็กเตอร์ไหนเฉย
โอ้
โอ้โห ไม่เข้าหน้ามันวะ
โอ้โอ้โหเหี้ยเอ้ย นิ้วหลุด
ไม่เข้าหน้ามันวะจะยิงเข้าหัวนะ
แค่หกสองมันตายแล้วไอ้แบบผมยิงไม่เข้าหรอก
ปืนไม่โคตรดี เราเอาแปดศูนย์มาเหมือนกัน
อืม
อยู่ขวาสุดเออนั่น
คำเดียวชิบหาย
โดนโดนโดน
สวย เจ็บเจ็บมาก มันยิง
ไอ้ยา ได้ไหนละ โอ้โหเข้าหัวพอดี เกิดไกโม โอ้โหแม่งไกโมแล้ว
ใช่หมูทุกเกมเลยพี่
เออ ใช่ โอ้ ชั้นสองป่ะ
วิ่งกดให้วิ่งมาก่อน
โอ้ยเอ้ย
วิ่งกดให้มา
ดึงหน่อยดึงหน่อย
นิดเดียว
ถอยมาพี่มันมาละ
Yes start ma'am yes start ma'am โอ้ก่อพี่ไปหมดแล้ว ป่วย
โอ้ยเฮีย
ที่แหม่มแหม่ยัด ไหนอ่ะน่าจะไหนอ่ะ ดูทรงอ่ะ
ของครับพี่อันนี้
โอ้ไม่ตาย
ยิงเข้าเลยก็พอ
สวย
นายล้มนายล้มกัน
สวยแล้วผมเล่นออฟนะไม่ต้องรีบ ตายเบิด
ตาย เหลือ
ตายแล้วเบิด
เหลืออีกตัว
What the fuck
ตายแล้ว
Fuck you
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายหมด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วดึงไหนดึงไหน
เออระเบิด
ใครยิงไหนได้ตัวเนี้ย
น่าจะปอดแล้ว
ยัง วู้ฮู้
หวานเจี๊ยบ
มันเจี๊ยบมันเจี๊ยบออกเลยออกเลย
เฮ้ย ได้คนละหัวแล้วว่า สวยน้องชาย ได้ต้องห้ามครับ เข้า
Found some loot here.
แกจากตาย
ข้างบนเลยคนหรือบอท
น่าจะคนอะ เดี๋ยวเอาระเบิดเล่นก่อน
ตายพี่
สวย
โอ้ย
ยังไม่เปิดยังไม่เปิด
พี่ปาระเบิด
เปิดเลยเปิดเลย
เอามันเปิดแล้วพี่
การน้ำชาเทียมไอ้เหี้ยได้การน้ำชาเทียม
อุ้ยอุ้ยตกใจ ลูกพี่อยู่ข้างนอกตะกี้
อยู่ข้างในแล้ว
นี่นี่พี่เอ็มโฟอยู่นี่
โอเค
เอ้ถ้าตะกี้เป็นคนนี่เข้าหัวนะพี่
เอาเพื่อนรู้ตาย เกลือว่ะคนดู ดอกดอกนี้ โอ้ยฝั่งนี้โอ้ยฝั่งนี้สโมกกันเต็มเลยอะ มีการ์ดฟ้าปะวะ
พี่เอาเกาะไปขายนะ
เดี๋ยวไปดูตัวเอเจก่อน <coughs> เปิดสองศูนย์หนึ่งก่อน เหี้ยมันจะมีใครยิงหัวกูปะเนี่ย เฮ้ยกดให้กูดิ
ไม่น่ามีพี่ นอกจากไหน ไม่น่ามีนอกจากไหน
ดูระวังเฮ้ยเหี้ยแน็กคนมา
ฮะ พี่ถอยออกมาก่อนพี่ถอยออกมาได้ไหม
คนว่าบอทวะ เฮ้ยคนไอ้เหี้ยวิ่งไปออกแล้ว คนจริงด้วย
ไม่ไม่ทัน
โอ้ยชิบหายแล้วเพื่อนมันมา
โอ้พี่ไนท์
ไหนเหรอ
Enemy here.
อุ้ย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 โอ้โหพี่จะตาย กลับก่อน นะกลับก่อนแม่ง ไนท์มันสวนมาเกือบตาย
อยู่ไกลๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ทางออกมันเลย
โอ้ยยา เห็นแล้วตอนแรกไม่ยิงยิงไม่เข้า ชั้นสองก็มีนะ
เออ
กูไม่น่าไปยิงเรียกมันเลยเหี้ยเอ้ยเพื่ออะไรวะ นึกว่าหมดแล้วนึกว่ามันออกแค่สองตัวเหี้ยกันแล้วมีเพื่อนมันออกช้าด้วยอีกตัวหนึ่ง โอ้โหแล้วบอกแบบนี้เกิดใกล้ๆว่าคงไม่มีบอส โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่มีก็เหี้ยแล้วไอ้แจ็คสัน มันยิงเกาะ
ไหวพี่
มันยิงเกาะพี่แดงเลย เฮ้ย
กำลังไป
เฮ้ยมันมัน มันมาโถมพี่แล้ว ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
พี่อยู่ตรงไหนข้างล่าง
โอ้โอ้โอ้อ้าว อ้าว อ้าว ไอ้แจ็คสันมันมาแล้ว
แจ็คมึงอยู่ไหน อู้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 
<laughs> เนี่ยบอทสามหมื่นแม่งน่ากลัวกว่าอีก
เอาล้ม โอ้ล้มแม่งหมดแล้วพี่ ไหนแจ็คสันอยู่ไหน
นั่นแหละไม่รู้ตัวไหนแหละนอนกองอยู่นั่นน่ะ แน็กออกดิแน็กออกพี่จะเอาระเบิดปา
โอ้โห
ออกนะออกนะพี่พี่จะปาระเบิดนะ
เหมือนคนนะ กาเดน
เปิดเซฟก่อน
เอสเคสเออใช่
เกลือ เกลือ
ค่อนข้างที่จะเปลือง <laughs> ดอกเท่าไหร่วะนะ
พี่ไปเจอมาดอกนี้
โหพี่แม่งสนงสไนเต็มเลยวะไปไหม
โล อาร์ พีเค
เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงไหนตรงนั้นใช่ไหมโอเค
สนงสไนเต็มเลย มาหน่อยดิ ทำไมบอดตาย อ๋อนี่อยู่ในห้องมา
ซอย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 นอกคุมลีนอกคุมลีเป็นกามปาเตย
<laughs> มันมันไม่กล้า
<laughs> บอกมาเพื่อนอยู่ไหนเออเรียบร้อย <laughs> กำลังจะเค้นเค้นความลับจากเฉลยศึกพอดี
เปลี่ยน
เส้นทางนักล่าสมกับเป็นเส้นทางนักล่า วางเป้าหลอกไว้ให้มันหลอน
เจอกันพี่
โอเคครับน้องเจอกัน
ไปกินเขา
ได้ได้เจอกัน
หน้าหนีพัดลมแล้ว
ผมเปิดสองเครื่อง
ไม่ใช่ของแนว
คนละข้างเลยผม
เอา ไม่เป็นไร
โอ้โหเอวัน
พวก เอ็ม เค ใครอะ เอ็ม เค เราใช่ไหม
อ่า
โอ้ยเหี้ยเกลือชิบหาย ดอกที่หกนะครับคนดู
อ๋อติดอะไรอ่ะ
โอ้ เซฟ
ปรับใหม่เหรอ
ทำไมเกลือจังอ่ะ
บอทเยอะจัดได้เชียร์บอทก่อน
ดูนี่เหรอ แล้วจะไปหมด มันเย็นมากเลยนะ
เย็นมากนะ
เอออันนี้เอา
อุ้ยเหี้ยปืนลั่น โอ้ มึงเอาไม้กูทำแปะอะไรเนี่ย ถังชีวภาพ
ในตลาดเหรอ เงียบจังวะ
มีน้ำแข็งอยู่ในนี้เอา
นอน
ผู้ล่าอยู่ใช่ไหมครับมันครับผม ใครอ่ะบีเหรอ ในในเพจในในเพจนั้นของบีด้วยใช่ไหมในในเพจเอ่อแอปฟ้า ใช่ไหม เอาลูก สีดาน
เฮ้ยเหี้ย
เก็บไหนนะไม่ต้องเล่นแล้วนะไหนนะเก็บไหนนะ
มันไม่ตายเหรอวะ
อย่าวัดอย่าวัดอย่าวัด
อ้าว
<laughs>
บอกเลยอย่าวัด
เออหัวสายเลย
ตายแล้วน่ะ
นักระวังนะ
พวกนี้แม่ง
บอสเหรอ
แม่งแม่ง
โอ้ลิชิต
ไอ้บอสมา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  มึงมาจากไหนวะ ของไปเกมนี้ตัว
อ่าแน็กเมาไหนหน่อยพี่ได้สิงโต
เดี๋ยวพี่เองมาก
อยู่ใน safe นะ
เมื่อกี้หัวสองสองหัว
หัวเดียวหัวเดียวหัวเดียว อยู่ใน safe อยู่ใน
ด้วย
safe นี้นะ safe ข้างเตียงนะ
ของ
โอเค เนี่ยพี่แม็กพูดไม่ผิดมีของแดง นี่เก็บไม่ได้
โอเค มันได้ดอกที่ห้านะครับคอนโด
ดูแล้ว
ของวะพี่
โอเค
มีของทองของทองไหมพี่ห้ามห้ามเก็บไปด้วยเนี่ย
สวัสดี
เดี๋ยวเยี่ยวก่อน อืม เฮ้ยแปดแสนของข้า
เออเดี๋ยวพี่เปิดเลยเดี๋ยวนะเคลียร์ให้
ผมกันให้พี่ด้วย เฮ้ยอะไรเข้ามาข้างหลัง เฮ้ยแน็ก
เออ ตายตาย
โอ้เกลือว่ะ
แม็กปลาแม็กปลา
ไม่ มันกำลังมาพี่ แน็ก แน็ก
เฮ้ยกระสุนหมด
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ตาย
อ่ามึงมาได้ยี่มาได้ยี่เฮ้ยอ่า กับของม่วง
นาฬิกา นาฬิกาทอง
ของม่วงในสองชิ้น
ยาแดงแม่งอยู่นอก safe หมดเลยวะไอ้หมอนี่ เดี๋ยวนะทำไมกูไอวะเนี่ย ตรงไหนมันมีพิษวะ
กลาง เจแม่งดีจัด
โอ้โหระอกแเจริญแล้วมึง
หมันหมานครับคนดูหมันหมานดอกที่สี่ครับผม
เอ้ยบ้านนี้มีเสียง บ้านข้างหลัง
Watch this location.
โอเคพี่
วิ่งเปิดตัวไปเลย
ผมเองผมเองผมเอง
เปิดประตูด้วย คนลงบอดบอดละ มันร้อง
ไม่รู้
อุ้ยจะเปิด พี่ไปเปิดกุญแจแปดแสนก่อน
พี่เอ้ยในพกเกมแล้ว ชีวิตดีๆชีวิต
ผมยังไม่เปิดกุญแจฟรีเลย เอาไปเปิดให้หมดเลยนะเดี๋ยวมันหมดเวลานะ นี่ดอกที่เท่าไหร่โอเคอันนี้ดอกที่สอง โอ้
พี่ไปพี่พี่พี่มิกไปเปิดเลยนะไอ้สองคนไม่มี
อ๋อโอเค
ลืมพกมา
ได้ได้ กลัวตาย ห้องร้านให้ดูหน่อย เฮีย
พี่ไปมาแล้ว
เออเดี๋ยวพี่ไปแล้ว อ๋อไอ้กูเอากระสุนหกยิงบอทเลย
ไม่หมายถึงพี่ไปมาแล้วเหรอแบบไอ้เนี่ย
เอาไปมาแล้วพี่พี่ไปเล่นเบต้ามาแล้ว เออในในช่องผมอ่ะมีอยู่ให้ดูไปดูได้นะสุสานเกิดสุสาน โอเค
ไม่มีตัว
ไม่เห็นนะ
แม่เกิดฝั่งเราออกกับหลังเรา
เสียงแบบ มีคนบอทหรือว่าอะไรวะ
เราไปไอ้เนาะ
อ่ะ ไม่รู้อ่ะตา
โอ้ยเฮียรูปปั้นเกมเอาไม่กูทำไมนี่เกม เพราะแล้วอนุมัติหลักการสร้างรั้วชายแดนไทยกับ ขแมร์ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกุญแจล้านหนึ่งในซีซั่นที่สิบนะก็เปิดไปได้มาสามชิ้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะก็ผมว่า ก็ได้อยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นแค่ช่วงแรกๆหรือเปล่านะแต่ว่าหลังจากนี้ก็ค่อยไปรอลุ้นกันเอาเองนะตอนนี้ก็เปิดไปหมดแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเปิดแปดแสนในซีซั่นสิบนะทุกคนนั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณครับ